สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับครูมะเช่นเดียวกันกับไปวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครูมะก็จะมา สอนนะทางด้าน คำว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนคำว่า น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนั้นนะ ส่วนนั้นนะเราเรียนไปแล้วใช่ไหมแต่ประเด็นสำคัญนั้นก็จะเป็นว่าการเปรียบเทียบ คืออะไรนะการเปรียบเทียบนั้นก็เราจะเอาอย่างน้อย นะ2อย่างนะครับอย่างน้อย2อย่างยกตัวอย่างว่า ครูจะเอาอะไรครับ นะ ข้าวโพดกับอะไรครับกับเผือกนะครับ ข้าวโพด นะครับ ข้าวโพด แล้วก็ เผือก นะข้าวโพดกับเผือกนะครับ เราถามว่าข้าวโพดกับเผือก นะเราจะมาเปรียบเทียบแล้ว นะ นักเรียนชื่อแดงเขามาบอกว่า ข้าวโพด เบากว่าเผือกเราก็เขียนคำว่าเบา นะ เบากว่า เผือก กี่กิโลครับ เบากว่าเผือกกี่กิโลนะ กี่กิโล ใช่ครับเบากว่าเผือก3กิโล พอนักเรียนดูเนี่ย เอ๊ะครูมาเอามายังไงอ่ะ3กิโลอย่างเนี้ยนะครับนะ ทำยังไงอ่ะ3กิโลรู้ได้ยังไงอ่ะ3กิโลเผือก4กิโลข้าวโพด1กิโล ใช่ครับนะเราก็มาทำแบบนี้ ถามว่าถ้าเรามาทำประโยชน์สัญลักษณ์ได้ไหม ใช่ครับการเปรียบเทียบคำว่า ข้าวโพดจะหนักกว่าหรือว่าเบากว่าสมมุติว่าข้าวโพดอยู่ด้านหน้าใช่ไหม นะข้าวโพด ตามโจทย์เขาบอกว่าข้าวโพด นะ เบากว่าเผือก กี่กิโลกรัมใช่ไหมเขาถามว่าข้าวโพด เบากว่าเผือกกี่กิโลกรัมเราก็ต้องเอาจำนวนที่มากกว่า นะครับเพื่อไปหาผลลัพธ์ที่มีจำนวนที่น้อยกว่า นะครับ นะ ฉะนั้นเรามาเอา จำนวนที่หนักกว่านั้นก็คืออะไรครับเผือกอยู่แล้วเผือกหนักกี่กิโลครับ เผือกหนัก4กิโลนะครับเราก็มาทำการลบนะครับ ลบอะไรครับ ลบข้าวโพด1กิโลครับ ลบข้าวโพด1กิโล เราอยากจะรู้อะไรครับ นะเราอยากจะรู้อะไรครับ เราอยากจะรู้ว่า ข้าวโพดเนี่ย หนักเบากว่าอะไรครับเบากว่าเผือกนะครับกี่กิโลกรัมเราก็เอา4เอาที่จำนวนที่หนักกว่ามาวางด้านหน้านะครับ4มาลบกับ1เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3นั่นเอง แสดงว่าเรารู้คำตอบแล้วว่าอ๋อ ข้าวโพดเบากว่าเผือก3กิโลกรัม นะนี่เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับ นะอย่างน้อย2อย่างเรามาเปรียบเทียบกันนะครับนะจะเอา1อย่างมาเปรียบเทียบก็ต้องมีคู่กรณีอีกคู่หนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับเรามาดูกัน ยังไม่จบ นะเรามาดูก่อนว่า จำนวนข้าวโพดมีกี่กิโลกรัมครับ1กิโลกรัม ต่อไปเผือกกี่กิโลกรัมครับ4กิโลกรัม ต่อไปเต้าหู้หนักกี่กิโลกรัมครับ2กิโลกรัม ถ้าสมมุติว่าแบบนี้ เราจะดูแบบลักษณะง่ายนั่นก็คือสมมุติว่าอยู่ด้านหน้าเลยเป๊ะๆเลย เผือก ยังไงครับ เผือกกับอะไร เผือกกับ เต้าหู้ เผือกกับเต้าหู้ เผือก เป็นไงครับเผือกมีเท่าไหร่ครับเผือกมี4นะครับ เผือกมี4เผือกมี4ส่วนเต้าหู้มี2แสดงว่าเป็นไงครับเราดูด้านหน้าเสมอเราดูด้านหน้าเสมอ เผือก เป็นไงครับต้องหนักกว่าเต้าหู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเต้าหู้มีแค่2กิโลกรัมเผือกต้องเป็นไงครับเผือกหนักกว่า นะครับหนักกว่า เต้าหู้ นะครับหนักกว่าเต้าหู้ นะหนักกว่าเต้าหู้ กี่กิโลกรัมครับเราก็เอาอะไรครับที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะ เอา4นะเอา4ของที่มันหนักกว่าที่หนักกว่า เอาจำนวนที่หนักกว่ามาอยู่ด้านหน้า นะครับเราก็จะรู้ผลลัพธ์นะครับ เขาถามว่าหนักกว่าหรือว่าเบากว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เราเอาจำนวนที่มากกว่ามาอยู่ด้านหน้านะครับ นี่คือการหา 4 ลบอะไรครับ 4 ลบ 2 ได้เท่าไหร่ครับ ใช่ครับ 4 ลบ 2 ก็จะได้นะ ก็จะได้ 2 นะครับนะ 4 ลบ 2 ก็จะได้ 2 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าปุ๊บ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 แสดงว่าเผือกหนักกว่าเต้าหู้ 2 กิโลกรัมนะนะครับ หนักกว่าใส่คำว่าหนักกว่าเต้าหู้ 2 กิโลกรัมนะครับเป็นไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองไปทำนะครับ ให้เกมเปิดหน้าที่ 180 นะครับ เราใกล้จะจบแล้วนะครับ แล้วก็ 181 นะครับ แล้วก็ 182 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครูมาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ